เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่สรุปถึงสาเหตุการยิงถล่มบ้านพักแกนนำนปช.ซึ่งพลาดไปถูกบ้านเพื่อนบ้านจนได้รับความเสียหายนะคะแต่ว่าโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ กองพิสูจน์หลักฐานหน่วยเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลสายไหมเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายลอบยิงอาวุธปืนสงครามใส่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับแปด ทับแปดทับแปดแปด หมู่บ้านวิสตาพาร์ควัชรพลถนนวัชรพลซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ติดกันกับบ้านพักของนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.พบร่องรอยกระสุนปืนจำนวนสองรอยที่บริเวณหน้าต่างของตัวบ้านและบริเวณชั้นสามด้านนอก ซึ่งจากนี้ก็ยังพบเศษปูนแตกกระจายอยู่โดยรอบนะคะพร้อมกับเศษหัวกระสุนที่ไม่ทราบขนาดจึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน โดยจากการสอบถามเจ้าของบ้านให้การว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณสองนาฬิกาได้ยินเสียงดังคล้ายปืนขึ้นสองครั้งพร้อมกับมีเสียงเศษปูนแตกที่ชั้นสามซึ่งเป็นห้องพระจึงเดินขึ้นไปดูก็พบว่ามีร่องรอยการถูกยิงมาจากด้านนอกจึงเรียกทุกคนที่อยู่ในบ้านลงมาอยู่รวมกันที่บริเวณชั้นล่างเพื่อความปลอดภัยก่อนที่จะแจ้งความกับตำรวจ ขณะที่ภรรยาของนายจตุพรพรหมพันธ์เปิดเผยว่าไม่ได้ยินเสียงใดๆขณะที่นอนอยู่ภายในบ้านแต่ก็ทราบจากแม่บ้านเมื่อช่วงเช้านี้ว่ามีเสียงดังคล้ายปืนโดยเพื่อนบ้านได้มาเล่าให้ฟังว่า คาดว่าคนร้ายนั้นน่าจะยิงเข้ามาที่บ้านของตนเองแต่ว่าผิดพลาด เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ชุดเดียวกันนี้ยังได้เข้าตรวจสอบบ้านเลขที่ แปดทับสี่สิบเจ็ด และบ้านเลขที่ แปดทับสี่สิบเก้า รวมไปถึงเลขที่ แปดทับห้าสิบ นะคะซึ่งเป็นหมู่บ้านลัดดารมเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกันแล้วก็เป็นบ้านพักของนายนิสิตสินทุไพรอดีตสสพรรคเพื่อไทย โดยหลังได้รับแจ้งว่ามีเสียงดังคล้ายระเบิดเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา จากการตรวจสอบพบสะเก็ดระเบิดชนิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตกอยู่ที่บ้านเลขที่ แปดทับสี่สิบเก้า และ แปดทับห้าสิบ พร้อมกับรอยกระจกแตกนอกจากนี้ยังพบว่าสะเก็ดระเบิดได้ไปถูกรถยนต์อีกจำนวนสองคันแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ด้านพันตำรวจเอกเจริญศรีสัสลักษณ์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองระบุว่าการตรวจสอบพบว่าคนร้ายลงมือก่อเหตุทั้งสองหลังในเวลาไล่เลี่ยกัน โดยในหมู่บ้านลัดลารมนั้นเกิดขึ้นประมาณสองทุ่มเศษคนร้ายได้ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้ามาตกภายในบ้านหลังดังกล่าวโดยไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บมีเพียงทรัพย์สินเสียหาย ซึ่งเวลาต่อมาประมาณสองนาฬิกามีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงเข้ามาที่หมู่บ้านวิสตาพาร์คได้รับความเสียหายแต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บเช่นกัน และจากการตรวจสอบบ้านทั้งหมดก็พบว่าอยู่ติดกับบ้านของนายจตุพรพรหมพันธ์และนายนิสิตสินทุไพรซึ่งทางเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถสรุปว่าเป็นกลุ่มคนร้ายคนเดียวกันหรือไม่ส่วนสาเหตุการลงมือครั้งนี้ก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทั้งเรื่องของการเมืองและเรื่องส่วนตัวจนกว่าจะมีการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง